ถ้าคุณได้ดูรายการเราจริงเมื่อวานนี้เราได้มีการท้าทายกัน
เออ
ว่าเราอยากให้พี่แอฟเนี่ยทำวันละหนึ่งท่าเพื่อเป็นการตอบแทนคุณผู้
entertain คุณผู้ชม
คุณผู้ชม
ชม
นี่หายไปแป๊บเดียวนี่เกิดอะไรขึ้นคะ
ไลน์มาเยอะมาก
ก็เวลาคุณไม่พอคุณไม่มาเนี่ยมันจะมีช่วงว่างข่าวของคุณ
อ่ะฮะ
เราก็ทำการเสวนาแล้วก็สังคายนารายการเพื่อที่จะทำให้รายการเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น
เสวนาต่างๆ
มีสีสัน
ประชุมกันกับคุณผู้ชมไง
คุณผู้ชมก็เลยบอกว่าโหวตมาว่าขอวันละท่า
วันละท่า
ไม่เชื่อคุณผู้ชม
ไม่เชื่อก็
ไลน์มาเลยคุณผู้ชมไลน์มา
ลงไลน์มาบอกว่า
อ่ะ
เลย
ไม่
หนึ่ง
ยืนยัน
เชื่อไม่เชื่อ
สองสาม ลำระบำชาวเกาะ
ลำระบำชาวเกาะไทย
เดี๋ยวอะไร
เอาแค่นี้เอาแค่นี้
เอาแค่นี้แค่นี้แค่นี้
หนึ่งท่า
ยังไม่จบเพลงเลยไม่ถึงประโยคเลย
พอนะพอนะ
หนึ่งท่าสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ลำระบำชาวเกาะ
ชาวเกาะ
หนึ่งท่าเร็วพี่แอฟ
ไทยนอสนอจับ
พี่เลสซิ่งก็ไม่มาไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
น้ำลังไหล
ไหล
ใส่น้ำลังไหล
สายน้ำหลั่งไหล
พอแล้ว
เพลงไหนที่เธอจะชอบแล้วเธอจะเต้นแล้วเธอจะแบบเป็นตัวของตัวเอง เชิญคุณลงทานบัญชา เต้นแบบ slow ไหมรีวิวไหมเชิญคุณลงทานบัญชาอย่างเงี้ยไหม
ได้ไหม เอาท่านี้เอาท่านี้เลยอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้โหอันนี้นี่
เชิญ
เชิญคุณลงทาน
โอ้ยอะไรอ่ะ
หนึ่งท่าเร็วพี่แอฟ
ท่าหนึ่งวันเลยพี่แอฟภารกิจ
ส่ง entertain คุณผู้ชมหน่อยนี่เห็นไหมนี่ไง
เมื่อวานเราต้อนรับที่พี่แอฟกลับมาจากมาลดีฟก็ลำระบำชาวเกาะไปแล้ว
บาหลี
นี่เอาจริงเหรอเนี่ย
เนี่ยน้องแอมบอกชอบแชร์ข่าวมากอย่างเงี้ย entertain หน่อย entertain คุณผู้ชมหน่อย
อ๋อ บาหลีไม่ใช่มาลดีฟเร็ววันนี้ต้องอีกหนึ่งท่าพี่แอฟ
นี่คนบอกว่าเซ็กซี่นิดๆที่พี่แอฟพักมัดผ้าตรงนี้ไง
เออ
อ่ะ
ท่าโพสสวย
ฮูลาฮูลา
อะไรคะ
อุจจาระในทะเลฮูลา
ไม่ สกปรก ทำไมเราเป็นคนสกปรกอุจจาระในทะเลไม่ได้ค่ะ
อะไรเนื้อจริงมันร้องยังไงแล้วนะ
ฮูลาฮูลา อะไรลาลาในทะเล
เกิดทันด้วยเหร่อ
หล อนก็จำไม่ได้
ไม่น่าเกิดทันนะแพทอะ
แพทเกิดทันนะ
นี่เห็นไหมเขาน้องมุกเขารักน้องแอฟนะเห็นไหมอ่ะ
อันหนึ่งสองสามพี่แอฟเร็ว
ฮูลาฮูลา
อะไร
ลาลาลาไปทะเล
แล้วจบนะ
อ่ะ
เอาแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้พอเห็นไหมแพทคิดให้พี่แอฟอะท่าง่ายๆทุก
อ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่ง
ง่ายทางง่าย
วัน อ่ะหนึ่งสองสาม
นี่เหมือนแบบอนุบาล
ฮูลาฮูลา
นี่
ในทะเลอ่ะพอนี่นะได้แล้วนะ
พอแล้ว
ได้แล้วนะหนึ่งท่านะคุณผู้ชม